เนี่ยแซวไงแซวไงแต่แม่งแซวได้ใจเลยว่ะทางซ้าย
โซโลคิว คุณลาก่อน
เวลา
โอ้โหมีคนมาช่วย
โอ้โห
ร้อยวันพันปี
แทงตายได้
แทงตายได้รับทราบรับทราบรับทราบ แทงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ร้อยวันพันปี ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูว่า
โอ้โ
มันตามมาเป็น
ตายได
ห
โดนอะไรอ่ะ
้
เฮ้ย
โดนอะไรอะ
ดิฟ
ไปแล้วไอ้พี่อะ
โอ้ยอ่ะ
มันจะยิงยังไงล่ะ
กูเหรอ
เนี่ยพี่ดูดิ
กูว่าตอแตไปแล้วนะกูแก่แล้วเว้ยไอ้เหี้ย
บูลลี่อะโดนบูลลี่
มันจะยิงยังไงวะข้างบนอะ
อืมไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห โตเปลี่ยนเอง แค่นี้เอง
อืมดูหนึ่งไอ้เหี้ยเสียดาย
ไม่เป็นไร
กูแต้งเดียวนะกูน่าจะปิดใครไม่ได้ โนเฟสมาล่า
มันไม่มีฮิวอ่ะ
มันแอนดี้สีแอนดี้สีใส่กูแล้วอะ ให้กูแตะวะ
ไม่ต้อง
โอเคมันไปละ
อะไรก็เท่านั้นแหละ ไม่เข้าหรอกไม่ทัน
ไม่ท้ออะ
มัน
นี่คุณกำลังท้ออยู่หรือเปล่า
ไม่ทัน ผมกำลังจะท้อง
What <coughs> เอโคข้างหน้ามึงอะ ยืนมึนอยู่นะ
เออใช่
แล้วเดี๋ยวห้องขวา
โอ้ย
ไอ้พวกที่สูงอะมึงเล่นได้หมดเลยแต่ว่า
เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย No fade no fade Fade in the hole โอ้ลาก่อนวัยรุ่น เจอกัน <laughs>
เออไอ้เหี้ย
โอ้ยเจอ
เค วาย เอส สวัสดีกู เค วาย เอส
อีกแล้วเหรอ
เออ
มึงยืนแบบห่างๆอะดังรอ ยืนเป็น ดี พี เอสไกล
แมันเครื่อง
ต้องเย็นไกลๆหรอ
ๆใช่มันท่านดวงดูมันล้วงมึงไง
อืมหนึ่งสวย
โอ้ย โอ้ยแจ็คแรก
ไอเบเจเฮ้ยแทงตายแทงตาย
เอาไอ้เหี้ยนี้ให้ตาย
ไม่โดนว่ะ
เอโคอ่ะ
หืมกูจะตายเลย
อืมอันติ
โอ้โหใช่ครับ
อืม ไม่เงาอ่ะ
โอเค
พี่ข้างหลังระวัง
ช่วยอยู่หลังกูเหรอ หลังใครวะอ๋อดู ดูมาแล้ว
เฮ้ยมีแต่ซ้ายแล้ว
โอ้ เออ จะพยายามโบไม่ได้ไม่ทันหมดละ
แต่ไม่ทันเออ ไม่ทัน
ก็
ไปหน้าไปหน้าไปหน้า
คอยแน่
เอ้ย
ไปได้แล้วหนีหนี run
หลัง Moira ไม่มีเฟส ติดตูดเลยนะ นะครับ กูหนีมานะ
เออ
อุ้ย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 เจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า แต่พออยู่
โอเค
จอตาย
อืมฉันว่ามันสวย
ตังไม่ตายเพราะตังเอาจัด ไม่ไหว
อือหือ เดี๋ยวชิบหาย มันจะตามกูทำไมนักหนาวะ
หนึ่งไอโคสวย ไม่รู้อะเอามาคนเดียวอะ ดูอยู่กับจอร์จช่วยจอร์จหน่อย
เออ จอร์จระวังนะ
เอ้ยอันนี้เขาช่วยเหรอ
เออจอร์จระวังนะจอร์จ อย่าตายนะเว้ย
ช่วยบอกว่าระวังเหรอ อ่าไปแล้ว
โอ้
แต่จอร์จลงมันลงมึง
หนึ่งจอร์จไปแล้ว วิ่งเลยไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่โอ้ชิบหายแล้ว ไอโคบนหัว
บนหัว
ไอโคในพอยต์
โอเคกำลังไป
ลืมตาย อืมกูพยายามอยู่เจ๊ ตายกี่โมง
เออ สวย
กูโซ่หนึ่งสวย มาล่าหนึ่ง อืมตายแล้วเสียดาย
เดี๋ยวนู่นโอ้ยมันเล่นไลฮาร์ดนะมันไล่ทุบนะลูซิโอไลฮาร์ดอะ
เดี๋ยวกูบี้หลังให้ได้นะไลฮาร์ด
มึงแบบยืนห่างๆกันเลยอะ
ไปเล็กมาละ
ไล่บีแน่
กูไลฮาร์ดได้ don't worry
เดี๋ยวกูชิปหนีอย่างเดียว ไม่ชิปเปิด
แต่ชิปหายอะ
ถ้าชิปเปิดก็ ไปหวั่น
ชิปเปิดก็มีชิปหนีดิ
ไม่น่าจะนะ
วันเวทริป มันมาแล้วนะ
แล้ว แล้วแบบฉีกแบบฉีกฉีกแอสฟักอะ
เห็นไอโคปะ
อยู่กูตัวนึง
ใครอะ
ลูซิโอ
เซโอ
ไอโคอยู่กู ไลฮาร์ดอยู่ข้างหน้าจอร์จ
โยตาย
เออไปไปฉีกจ้าไปฉีกซ้ายไปฉีกซ้าย เดี๋ยวกู
อยู่ซ้ายไอโคเนี่ยไอโคเข้าซ้าย
เออเดี๋ยวกูไปก็ได้ แต่พวกกูอยู่ไหนมึงไม่ต้องมาอยู่กูเลย ฉีกไปเรื่อย
เฮ้ยจอร์จใจเย็น
กูโดนนะเลย
ไปแล้วจอร์จไปแล้ว
มัน เค วาย เอส กูอ่ะพี่
เนี่ยกูเห็นแล้วแหละ รุดหมดรุดหมด ลูซิโอตาย
ๆแล้วอยู่นี่อยู่นี่เอ็กโคอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงปิงเนี่ยเออ ยังไง
ยังไม่ตายขาดหนึ่ง
ได้ไหม
ไปหางละสวย มันแปะกูแม่นจัด
มาแล้ว
เดี๋ยวกูวิ่งเต๋อไม่รู้
เอวิกกี้กูฉีกดีวะ
เออดี ถ้ามึงเห็นมันมาปุ๊บมึงวิ่งหนีเลยอ่ะวิ่งอย่างเดียวมันจับมึงไม่ได้
มันวิ่งไม่ได้โดนรถไฟชน
เดี๋ยวกูอันติดตรงเนี้ยแหละ
ไปหามันได้ มันเล่น Tracer นะ
โอ้ยโดนอะไรวะ
โดน Tracer ข้างหลัง
โอ้โห
อุ้ยเฮียโอ้โหกูตกเลยสัตว์
แม็กวันแม็ก โหดจัด
ตกใจ
ไปหารูเล่นเลยหารูฉีกเลยไม่ต้องยุ่งมันอ่ะไปหาทางอื่นอ่ะ
ดู Shatter นะ มันเรื่องของกูดิ
เออจับไปเลยจับไปเลย
พุ่งมาแล้วนะ
โอ้โห โดน
อืมไม่สามารถ ไม่สามารถ
สู้ๆโอ้โห
โอ้ไอสัตว์หมอยล่ะ วอเตอร์แมน
เฮ้ย
วอเตอร์แมนช่วยโอด้วย อ้าวไม่ได้ละเนี่ยเดี๋ยวนั้น
จี จี
จีบราเดอร์
อืม อืม
เออ เนี่ยไม่ไหวแล้ววะ
เจอคอมโบ
ไปนอน
ไทยจีน
จี จี
จีจีบราเดอร์แมน
เอด้าเก๋
เลทไอเจยังไงวะ
เฮ้ย ทำไปไหน
อืม
ๆตังไป
เจ setting ได้เหรอทำไม rate ไม่ได้
อะไรวะไม่รู้
มึงพิมพ์เครื่องหมายตกใจและเลท
เดอะ
ลอง